เป็นอะไร ฮะ กินไปทั่วเด้อ สิกินอะไร กินอะไร ฮะ กินอะไร อะไรล่ะ อะไร ยุ่ง นาน กินนี่ยัง กินอะไรสลิด ไม่ต้องมา <coughs> ไม่ได้คุยกับโอเลี้ยงจะคุยกับสลิดสลิด ซีลีซีลี คุยกับซีลีไม่ได้คุยกับโอเลี้ยง ไปไหนก็ไปไอซีลี ซีลี ซี ลีแล้วยุ่งอะไรล่ะ แล้วคุณยุ่งอะไรล่ะพี่ ซีลีมาปะปะเลยซีลีมาซีลี ซีลีมานี่ซีลี ซีลีมาปะปะเร็ว ปากห้านั้นเป็นอย่างก็เป็นว่า นี่เน่กูสะบัดได้เหมือนกันซีลิดมาซีลิดมาซีลี ซีลี ซีลิดคนสวยเอ้ยอาชีลิดคนช่วย ไม่ต้องยุ่ง ไป ไปเลย ไป <laughs> เสียงหลงไป ไปเลย ไม่ต้องมายุ่ง ไป ซีลีคนสวย ไปไปเลย ไป ซีลีมา ไม่ต้องมายุ่งโอเลี้ยงไม่ได้คุยกับโอเลี้ยง ไม่ต้องมาฮะ ไปไหนก็ไปเลยไป พี่สิริมาพี่สิริ <laughs> เอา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 ก็บุญข่วง สิริมา สิริมาแล้วป้าป่าเร็ว สิริอย่าไปคุยกับโอเลี้ยงเอาเลยนิสัยไม่ดี สิริมาสิริมาซีรี ซีรี ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องยุ่ง ซีรี ซีรีซีรีซีรีไม่ต้องยุ่ง ไม่ใช่เรื่องของเธอ ไม่ต้องมายุ่ง โอเค ไปเลย <laughs> ซีรีมา ซีรีมา ซีรีนอนกับป้าป่าเนาะนอนด้วยกันเนาะ นอนด้วยกันนะ โอเลี้ยงนอนข้างล่างนอนข้างล่าง นอนข้างล่างก็เรื่องของเธอ นอนข้างล่าง ชิลินนอนกับป้าป่าโอเคยิ้มหวานเก่งมากไปเลย ไปเลย